สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีพลังงานของชาวราศีอะไร ธาตุอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้บทรักบทนี้นะคะ เรามาดูกันอันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ฟังเพื่อเป็นความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นแนวทาง อันนี้ไพ่อาจจะสลับกันได้ไพ่อาจจะเป็น vice versa ได้นะ ระหว่างคุณกับเขา บทรักบทนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นของใครบ้างเอ่ย คิงถือถ้วย 9ถ้วย แล้วก็ Four of Pentacles แล้วก็ Queen of Swords มีชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำเข้ามาธาตุดินเข้ามาธาตุลมเข้ามา ดินน้ำลมนะคะ คุณเป็นคนที่มีค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เนาะเป็นคนจิตใจดี อารมณ์ดี เป็นคนที่ดูดีคนหนึ่งเลยเนาะเป็นคนที่อารมณ์ดีดูดีคนหนึ่งเลยทีเดียว อาจจะบางครั้งที่มีพื้นที่ชอบพื้นที่ส่วนตัวตัวเองอะหมายถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนอารมณ์ดีเข้ากับคนง่ายก็จริง แต่มีบางมุม มีบางโหมดที่ก็ไม่อยากให้ใครมาล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เป็นคนที่มีความชัดเจนในด้านของความคิด หรือแนวทางการใช้ชีวิต เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด แล้วมาดูการฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขามีชาวธาตุอะไรบ้างเอ่ย ขออภัยค่ะ ฝั่งเขามีชาวราศีอะไร ธาตุอะไรบ้าง ที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สิบดาบธาตุลม The Empress ธาตุดินนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ธาตุไฟ Seven of Cups ธาตุน้ำ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไม เขาเกิด10ดาบกันละเนี่ย เป็นคนที่ ตอนนี้เป็นพลังงานที่ เจ็บปวดเนาะ เหมือนเรื่องราวหลายเรื่องราวมารุมมาตุ้มทิ่มแทงจิตใจเขาเหมือนเจอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่บั่นทอนเขาเนาะ อาจจะโดน หักหลัง อาจจะโดนโกง อาจจะโดนทำร้ายในด้านของ จิตใจ ในด้านของจิตใจได้เนาะ ด้วยขึ้นไพ่ The Empress เขาเป็นคนที่มีความใจดีเนาะ เป็นคนที่โอบอ้อม เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นน่ะ การที่เขาช่วยเหลือคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคที่บั่นทอนเขาเอง อาจจะเป็นความที่ เจออุปสรรค แล้วก็บั่นทอนเขาเอง แต่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมี หลายเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเขาที่ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรยังไง เหมือนตอนนี้พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่า จะทำยังไง เหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้ว แต่ไม่รู้ว่า จะเลือกดีไหม จะเอายังไงกับโอกาสนี้ แล้วมาดูฝั่งถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ล่ะ เหมือนตัวเขาเคยบาดเจ็บมาก่อนเนาะ เหมือนตัวเขาเคยถูกหักหลัง เหมือนตัวเขาเคย ถูกทิ่มแทงจิตใจ เหมือนโดนหักหลังนะคะ แต่พลังงานของเขาก็ค่อนข้างที่จะ The Empress เนาะ เป็นคนที่ เยียวยาจิตใจตัวเองได้ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ สามารถยืนหยัดขึ้นมาด้วย ลำแข้งของตัวเองอะ ชีวิตเขาตอนนี้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ จากการที่เขาโดนทำร้าย โดนหักหลัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือคนรักคนรู้ใจเนาะ เหมือนเขาโดนทิ่มแทง แต่ตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันเจอเหตุการณ์ที่ ไม่รู้ว่า สิ่งที่เจออยู่ตอนนี้ มันจะกลายมาเป็น10ดาบทิ่มแทงเขาอีกไหม ขวัญมองว่าคุณเป็นโอกาสใหม่ของเขาเนาะ คุณเป็นโอกาสใหม่ของเขา แต่เขาค่อนข้างที่จะ ไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็น สิ่งที่ ทำร้ายเขาเหมือน ครั้งก่อนไหม แล้วเรามาดูกัน เรามาขยายกันดีกว่า ว่า เขาเจออะไรมา10ดาบ เขาเจออะไรมา เขาเจอเหตุการณ์อะไรมาเอ่ย เรามาขยายกันนะคะ ถ้าเป็นกรณีแรกก็อย่างที่ว่าคุณอาจจะเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วทำให้เขาแบบ เกิดความลังเลเนาะ เรามาขยายกัน10ดาบเขานะคะ The Sun 10ดาบอีกแล้ว เขาขาดความมั่นใจ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนด้วยพลังงานของ The Sun เนาะ The Sun คือพระอาทิตย์อ่ะ เขาเป็นผู้นำ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่พอมาเจอสถานการณ์นี้ มันลดหลั่น มันบั่นทอนความมั่นใจของเขาไปเลยอ่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เขาขาดความมั่นใจไปเลย ยังเศร้า ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ ยังลืมเหตุการณ์ที่มันบั่นทอนเขาไม่ได้ ที่มันทำให้เกิด พลังงานของ เหมือนเขา ไปยึดทุกข์อะค่ะ ไปยึดกับความทุกข์อะ เหมือนเป็นพลังงานที่เอาตัวเองออกจากความทุกข์ไม่ได้ ไปยึดติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ทั้งๆที่มันอาจจะด้วย Wheel of Fortune มันผ่านไปแล้วอะค่ะ Wheel of Fortune คือมันผ่านไปแล้ว เรื่องราวนั้นมันผ่านไปแล้ว แต่เขาก็ยังแบบเก็บมาคิด คือเอาออกจาก ตัวเองไม่ได้อะเอาออกจากพลังงานความคิดของเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ปรุงแต่งว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำอะเป็นสิ่งที่เขาโดนกระทำ แล้วมันก็เลยกลายเป็น พลังงานของความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นเนาะ ความเศร้าความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นอยู่ในชีวิตเขาอะ พลังงานยังดูเศร้ายังดูเจ็บปวด เขายังแบบ ต้องใช้แบบ คือไม่กล้าที่จะ ออกไป เจอกับความรัก ที่เข้ามา คือยังไม่กล้ายังนิ่งๆอยู่อะ ยังไม่กล้ายังนิ่งๆอยู่นะคะ เขาอยากที่จะจัดการกับความรู้สึกนี้ของเขาเหมือนกันนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะอยากที่จะแบบ จัดการกับพลังงานที่มันเศร้าๆในครั้งนี้อ่ะแต่เชื่อเหอะว่าเขาสามารถที่จะจัดการกับพลังงานนี้ของเขาได้ เหมือนตอนนี้เขากำลังแบบใช้ความคิดเนาะด้วยขึ้นไพ่ Seven of Cups คือแยกแยะ กำลังแบบคิดกำลังแบบหาข้อสรุปของตัวเองอยู่ เหมือนใช้ความนิ่ง สี่ดาบเนาะ จัดการความคิดของตัวเองอะแต่เขาสามารถที่จะหลุดออกมาได้เนาะโดยขึ้นไพ่อัศวินถือดาบจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ ตอนนี้กำลังคิดกำลังวิเคราะห์กำลังแบบกลั่นกรองอยู่ว่าจะเอาตัวเองจะไปจมอยู่ตรงนี้ไหม ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะคะไม่ใช่แบบ จมแบบไม่คิดอะไรเลยนะแต่เขากำลังแบบประมวลสถานการณ์อยู่ แต่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะด้วยขึ้นไพ่ปัตตนิช่องปัตตนิมันขึ้น Wheel of Fortune คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานเขาได้ แล้วเขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณเหมือนคุณน่ะก็ คุณชอบเขาเนาะ ชอบเขาด้วยขึ้นไพ่ King of Cups เนาะค่อนข้างมีความสุข ค่อนข้างที่จะมีความสุขเวลาเจอเขาใช่ไหม <laughs> แต่ก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะด้วยขึ้นไพ่สี่เหรียญเนาะยังไม่ค่อยกล้าที่จะแบบแสดงท่าทีอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยยังไว้เชิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดเผยตัวเองสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่จริงๆก็ขึ้นไพ่ ราชินีถือดาบเนาะจริงๆก็อยากที่จะแบบบอกไปเลยเหอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บอกไปเลยเหอะอะไรอย่างเงี้ย จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยจะคบไม่คบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเรามาดูกันแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณเช่นไร เขาคิด และรู้สึกกับคุณเช่นไร โอ้ยชอบเหมือนกันไม่ใช่มีแค่คุณแล้วค่ะคุณคิงถือถ้วยเขาก็คิงถือถ้วยเหมือนกันคุณอุ้ยขวัญชนกล้องขออภัย ไม่อยากที่จะจบด้วยขึ้นไพ่เดทเนาะ อ๋อขวัญลืมบอกมีชาวธาตุลมธาตุลมขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็มีมาเพิ่มก็คือราศีพิจิกนะคะราศีพิจิก พิจิก ก็จะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำก็ขึ้นมาแล้ว เขาอยากที่จะจบกับพลังงานเดิมๆพลังงานที่ขึ้นไพ่10ดาบเนาะ พลังงานความเจ็บปวดพลังงานความเศร้าเขาก็อยากที่จะแบบจบอยากที่จะเริ่มใหม่เหมือนกันเขาค่อนข้างที่จะมีความชอบพอคุณเหมือนกับที่คุณรู้สึกกับเขาเขาอยากจะจบจากเรื่องราวเก่าๆที่มันบั่นทอนจิตใจเขาแล้วก็เริ่มใหม่กับคุณโอ้ยหนึ่งเหรียญขอโอกาสขอคือการเริ่มต้นใหม่อ่ะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นคือความมั่นคงเนาะอยากที่จะเป็นโอกาสที่เข้ามาในครั้งนี้อ่ะเขาอยากที่จะเป็นโอกาสที่มันมองไปถึงความมั่นคงไม่อยากให้แบบเกิดเรื่องราวที่ เขาเคยโดนกระทำมาเนาะ เขาอยากที่จะให้คุณเป็นโอกาสที่มองไปถึงความมั่นคง มองไปถึง เป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตเขาอะมองไปถึงความมั่นคงด้วยการอยากให้คุณเป็นแบบ โอกาสที่ ทำให้ชีวิตเขาเติบโตทำให้ชีวิตเขาแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ เป็นโอกาสที่ดีของกันและกัน The Star เนาะ The Star ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่แบบ ดูอบอุ่นเนาะอยากให้แบบ ถามว่าก็คือ The Star เนาะ The Star หมายถึงเป็นความหวังเป็นแสงสว่าง มีอะไรก็ค่อยๆที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีอะไรก็เปิดเผยคุยกันอย่างเงี้ย อยากที่จะด้วยความที่เขาเคยเจอเรื่องแย่ๆเคยเจอคนทรยศหรือหักหลังหรือทำให้เขา ปวดร้าวร้าวรานจิตใจ ขาดความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้แบบความรักครั้งนี้ เป็นแสงสว่าง ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีอะไรก็พูดคุยกันแบบหมดเปลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแสงสว่างนำทางซึ่งกันและกัน เป็นดั่ง มันเป็นขวัญมองว่าพลังงานดูอบอุ่นนะคะมีทั้งผืนน้ำมีทั้งผืนดินนะคะ มันเป็นพลังงานที่ fulfill เนาะด้วยความเป็นธรรมชาติผ่อนคลาย เป็นพลังงานที่ผ่อนคลายเนาะเขามองว่าคุณดูดีเขามองว่าคุณโดดเด่นมากดูดีมากเขาอยากที่จะ ให้คุณเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา เห็นดาวไหมคะดาวดวงเด่นเลย เขาอยากให้คุณเป็นดั่งแสงสว่างเนาะ คุณดูดีมากในสายตาเขาที่เขามองคุณอะ ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนคราวนี้คือเขาพร้อมนะเขาจะสู้นะ เขาจะลองดูเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะลองมันอีกครั้ง เขาจะลองมันอีกครั้งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว เขารู้สึกดีกับคุณคุณคือโอกาสที่ดีสำหรับเขาเขาอยากให้คุณเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขามากเขาจะลองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะเดินหน้าจีบคุณนะ เขาจะเดินหน้าจีบคุณนะแต่ขอเวลาเขาคิดแป๊บหนึ่งแต่ถ้าเขาคิดได้แหละเขาคิดได้แหละ Seven of Cups เขาคิดได้เขารู้สึกดีกับคุณเขาจะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะเขาจะเดินหน้าจีบคุณแล้ว รอได้เลยนะคะ เขาจะเดินหน้าจีบคุณแล้วค่ะ <laughs> แล้วความรักความสัมพันธ์เล่าจะเป็นไปในรูปแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ จะเป็นไปในรูปแบบไหน ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหน คุณไม่ต้องไว้เชิงแล้วนะ <laughs> เขาจะเดินหน้าจีบคุณแล้วทีเนี้ย เตรียมรับสถานการณ์ไว้ได้เลย ความรักความสัมพันธ์เล่า จะเป็นไปในรูปแบบไหน โอ้ย The Lover ราศีมิถุนนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ ดึงดูดกันมาก เป็นพลังงานที่แบบตัวนี่ติดกันเลย เป็นพลังงานที่ไม่อยากที่จะแบบ ห่างหายไปไหน อยากจะอยู่ในสายตากัน เป็นพลังงานที่ดึงดูดกันมาก The Lover แล้วก็เป็นความแบบเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างที่จะปักหมุดที่คุณ เห็นไหมดาบที่เขาปักลง เขาปักหมุดเขาชัดเจนแล้วว่าคือคุณ Queen of Swords เนาะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่เขาชัดเจนกับความรู้สึกของเขาแล้ว ถึงจะมีบางครั้งที่มีเรื่องราว มันจะมีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตรักของพวกคุณนะคะ แต่คุณกับเขาอ่ะพร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะแบบ ฝ่าฟันไปด้วยกันน่ะ ทั้งขึ้นไพ่ King of Cups เอ้ย King of Swords แล้วก็ Queen of Swords เนาะ พร้อมสู้ พร้อมไขว้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคที่มันมาบั่นทอนพวกคุณแค่ไหนเนาะ ด้วยขึ้นไพ่10ดาบต้องมีมาแน่ๆ แต่พวกคุณสามารถที่จะจัดการได้อะ สามารถเอาอยู่ พวกคุณก็ยังมีความที่แบบเห็นไหมคะ นกที่เกาะอยู่ที่แขนของผู้หญิงท่านนี้เนาะ ก็ยังแบบอยู่ด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่ไปไหน ก็ยังแบบ ด้วยขึ้นไพ่9เหรียญเนาะ มีความสุข มีความสุข พร้อมที่จะเคียงข้างซึ่งกันและกัน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในพื้นฐานที่ดีนะคะ ด้วยขึ้นไพ่9เหรียญคือความมั่นคงเนาะ มีความสุข ไม่ทิ้งกันไปไหนเนาะ ด้วยขึ้นไพ่เห็นนกไหมเกาะแขน เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ทั้งควีนขึ้น คิงขึ้นควีนขึ้นเนาะนักจัดการอุปสรรคและปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณกับเขาจะเป็นคนนักจัดการเลยอะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่พร้อมไฟพร้อมไฟอะคือพร้อมสู้รบไปด้วยกันน่ะ คือไม่ทิ้งห่างกันไปไหนแต่มันจะมีเรื่องราวเข้ามาเยอะแยะมากเลยนะ10 ดาบมันอาจจะบั่นทอนมันอาจจะบั่นทอนพวกคุณแต่ว่าพวกคุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ด้วยความที่ The Lover เนาะตัวติดกันนักแก้ไขปัญหาคือ ช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ไม่ย่อท้อไม่ทิ้งกันไปไหนจะเป็นความสุขอันนี้คือความสุขเนาะการเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จเนาะการเฉลิมฉลองเป็นไพ่แห่งความสุขเนาะ3ถ้วย แล้วก็6ถ้วยเป็นความรักที่บริสุทธิ์ให้กันเป็นความสุขเป็นความรักที่บริสุทธิ์เนาะ6ถ้วยนี่คือแบบ ความรักที่มันมาจากก้นบึ้งของจิตใจเลยอะค่ะ คือเป็นรากฐานแห่งความรักที่ บริสุทธิ์เนาะ ไม่รู้จะใช้คำไหน ขึ้นก็ The Lover ตบท้ายก็6ถ้วย เป็นความรักที่โอ้ไม่ย่อท้อต่อทุกอุปสรรคและปัญหาขอให้มีเข้ามาเฮ้อะมันยิ่งจะทำให้คุณรักกันมันยิ่งจะ เป็นความแบบ เห็นใจซึ่งกันและกันผ่านทุกเรื่องราวมาด้วยกันมันยิ่งจะทำให้ความรักแบบแน่นแฟ้นเลยทีเนี้ยแน่นแฟ้นเลยทีเนี้ยกลายเป็นเห็นความจริงใจของกันและกันเลยทีเนี้ยรู้เลยว่าเกิดมาเพื่อที่จะ เป็นของกันและกันเกิดมาเพื่อที่จะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะขอให้ความรักชนะทุกอุปสรรคและปัญหาพวกคุณเก่งมากพวกคุณแบบ ไม่ย่อท้อเลยเนาะพร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างฝ่าฟันเป็นดั่งคนมองเห็นนักรบเลยอะนักรบหญิงชายชายหญิงหรือชายชายหรือหญิงหญิงอะไรทุกเพศก็แล้วแต่ที่เขา ควบม้าไปด้วยกันฝ่าฟันทุกอุปสรรคแล้วไปเจอแบบ ภูเขาเนาะไปเจอแบบเส้นชัย หลังจากที่ฝ่าฟันรบกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอแบบภูเขาธรรมชาติที่มีพระอาทิตย์กำลังขึ้นอุ๊ยโรแมนติกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย